หมอลำสิริพรในสมบูรณ์สุขุสุขคนค่ะเมื่อนี้เฮากับมาเข้าป่าหาเห็ดกันอีกเช่นเคยค่ะพี่น้องเมื่อนี้มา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 เบิงมาเบิงคนมานที่จะได้กับมานคือเก่าละพี่น้องเมื่อนี้ เออเห็นอีหยังบ่พี่น้อง เห็นไหมคะทุกคน นี่ละวาสนาหมอลำสิริพร
ปาด
เข้าเจ้าพากันไป เข้าเจ้าพากันได้เฮ็ดปวก
เจ้าของได้แต่เห็ดเขาไข่
เจ้าของ ได้แต่เฮ็ดเขาไข่อยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เนาะ อืม นี่พี่น้อง เฮ็ด
เอ้ยดอกกำลังงามเลยเนาะ
เขาไข่ดอกกำลังงามๆเลยค่ะพี่น้องหมานคือเก่าหมานคือเก่าพี่น้อง
อือหือ ถือว่าดอกดอกกำลังงาม
ไปไปไป ไปลุยกันต่อ นี่นี่ก็เปื่อยละดอกนี่ มีสามดอกแต่มันเปื่อย
แม่นบ่
อยู่ดิ
อ๋ออันนั้นอันนั้น หอยทากกิน
อืม
อันนี้ดอกนั้นคือบ่เอา
เฮ้ย
อ้าวบ่เห็นเห็ดติ อยู่ข้างหลังพุ่น
โอ้
เอาเสี้ยนหาเห็ด
เจ้าของก็หัวก็เห็นก็ว่าโลด
โอ้ยเห็นแต่ดอกแดกเลยน่ะ <laughs> เสี้ยนหาเห็ดบ่พอเห็ด <laughs> โอ้ย
มาหาไม่ซีมันอีก
เอาเคลียร์ เคลียร์ลงไป เอาละเอาละอย่าเคลียร์คักหลาย
เคลียร์แล้ว โอ้ย
โอ้ย
ยุ่งกับยุ่ง
ยุ่งแฮงหลาย อย่าเคลียร์คักหลาย
มาพี่น้อง เฮ็ดละเฮ็ดไข่เฮ็ดไข่เอ้ยหมอลำดีค่ะ
เฮ็ดหยังน้ งงมเศร้าๆอยู่ เฮ็ดหยังน้อบาดนี้น้อ
เฮ้ยหาเฮ็ดไข่
เฮ้ย อยู่ลึกๆคุณก็ยังลงไปอยู่เนาะ
เฮ้ย
มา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 ขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ย คือคักแท้
ไปไปไป
ปื๊ด ยุ่งจะได้คือคักแท้ มาพี่มาพี่มามาพี่ โอ้ยยุ่งหลายคัก
โอ้ย เดี๋ยวไปเฮ็ดคลิปกัน
อืม ติ
อันดับแรก
ปาเทศคลิปก่อน โอ้ คักแท้
นี่
ปาด ได้เฮ็ดคลิปบ่น้อบาดนี้น้อ เร็วๆเด้อครับเด้อ <laughs> อยากแล้วมันโทรศัพท์เนาะ
โอ้ย
โอ้ยยุ่งอย่างไร โอ้ย เอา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 คักๆเอา โอ้ย ได้เก็บบ่เนาะเห็ดนี่เนาะ
โอ้ยนะ
เอาเอา
โอ้ ทุลักทุเลเนาะ วาสนากู
โอ้ย เอาเอาเอา เอาคักๆเออ
โอ้ยกล่องก็สิลง มานั่งจับให้แน่
เอา เอามาพี่สิถือให้มา เอามาเอามาเอามา เอาพี่สิถือให้ โอ้
โอ้มันต้องจอ
ย เออจอคักๆนี่นะเอา
ว่าไปทั้งพุ่นก็สิฟ้อนอ้อมเฮ็ด
เอา โอ้ย เพื่อสิได้แต่ละดอก เอาหน่อยยางมานำเฮ็ดหยังน่ะ
สิกดขี้กล้อง
เอาบ่
ใส่ดอกเห็ดอยู่ใส่พูนดอกเห็ด
ฮะก็นั่นที่ดอกเห็ด เออ เอา
พี่น้องพี่น้อง เด้อนังเด้อเด้อนังเด้อเด้อนังเด้อเด้อเด้อนังเด้อเอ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 อ อ้าย
อืม ยุ่งก็กัดหน้าผากพ่อยุ่ง <laughs> ไปไปฝ่าวเอา ยุ่งหลายแห้ง โอ้ย
นี่ละเปิดคนทำงาน
โอ้ยคักหลาย ไอ้มากสิเห็นใจบ่น้อสิให้เหรียญบ่น้อสิให้ยอดวิวบ่น้อ ไอ้มากเอ้ย
เดี๋ยวก่อน เอาขากล่องลงบ่ได้
เข้าป่านี่ยุ่งหลายคักสิได้นี่ <laughs> เอ้า ยังบ่ทันแล้วอยู่ป่านี่
บ่แล้ว
เอา ไปแต่กินได้บ่
เดี๋ยวแกงให้พ่อกินก่อน
เฮ็ดหยังล่ะ
เม็ดดิน
เฮ็ดดิน โอ้ยกินได้แล้วเนาะเฮ็ดดินเนาะ จักความเนาะ แกงให้พวกกินก่อนว่ะ
แม่น
เอ้ยคือคักแท้ว่ะ ว่าความขนาดเลย
โอ้ย
เฮาก็ได้บรรยากาศ ลมว่อยๆเสียงนกเสียงกา ได้เวลาย่างกลับบ้านนะครับท่านผู้ชม ขอขอบคุณ ผู้ที่เขามารับชม คลิปนี้ก็ขอให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อ ให้มียอดวิวปังๆเด้อพี่น้อง แล้วก็อวยกลับแล้วครับท่านผู้ชมครับ